เคไงสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ในเกม เจ็ด บาปอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่า Attack on Titan นะครับมา collaborate กับเกมนี้ เพราะฉะนั้นเราจะพลาดได้ยังไงถูกไหมฮะแต่ก่อนหน้านี้นะครับผมทำการ stream ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งการสุ่มนะครับแล้วก็ไปลองตีไททันยักษ์อะไรพวกนี้ผมลองไปหมดแล้วนะแต่ผมมั่นใจครับผมว่าหลากหลายคนเนี่ยคงขี้เกียจย้อนกลับไปดูว่าผมสุ่มได้อะไรกันบ้างใช่ไหมอ่ะผมทำให้ดูภายในแป๊บเดียวเลยก็ได้อ่ะ
สิบรอบแรก skip เลยได้มาผมสาย skip เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนคือผมไม่รู้ว่าตู้นี้ rate มันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย What the fuck เฮ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ยไม่ต้องมาแล้วกูสี่ตัวแล้วฮัลโหลโอ้แต่ อัยยะอัยยะมาแล้วครับมิคาสะ
Bruh.
มึงออกไปจากชีวิตกูเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมาแล้วจะตันแล้ววันตีมึงเนี่ยโอ้โห นะโม แม่งอะ ไปเล่นเกมนี้แม่งแล้วไม่เลย คือเราพูดพูดไปเนี่ยตัวเกมมันอาจจะแบบไม่ได้สนใจไงว่าแบบผมตั้งใจอยากจะได้แบบเอเลนหรอกมันไม่มีทางออกมาแต่บ้า <laughs> ไอ้ที่มึงมาอีกแล้ว มึงจะให้กูติดเต็มสองตัวเลยหรือไง มึงต้องมาแล้ว
และก็นั่นแหละครับ <laughs> เปิดไปทั้งหมด หกร้อยหกสิบ เพชรนะได้ตัวละครครบทุกตัวก็ถือว่าค่อนข้างชื่นใจนะครับแต่ว่าทำไมต้องได้รีวายเจ็ดตัวเนี่ยผมโคตรไม่เข้าใจเคืองมากๆเลยนะแต่วันนี้นะไม่ได้พูดถึงรีวายแต่อย่างใดเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะนำนะครับมิคาสะนะ waifu ของผมเองไปตะลุย PVP กันนะครับว่าตัวของเขาจะเป็นยังไงนะเรามาดูที่ skill ของเขานิดนึงก่อนแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าแนวทางในการที่ผมจะเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ skill แรกนะครับเป็น skill ที่ตีและติดเลือดไหลนั่นเองนะครับสถานะเลือดไหลเนี่ยจะทำการทำ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใน turn ต่อไปนั่นเองถ้าหากเขาไม่ล้าง debuff ทิ้งนั่นเองนะถ้าเราตีหนึ่งร้อยนะครับตาต่อไปก็มีเด้ง damage อีกแปดสิบอะไรประมาณนี้ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแต่จริงๆท่านี้แรงนะครับมันแรงพอ passive นะ <laughs> skill ที่สองของผมเป็น skill ที่ I will win อ่ะโอเคชื่อมันเป็นอย่างนั้นก็ชื่ออย่างนั้นก็ได้ผมไม่ได้อ่านชื่อมันเลยนะเมื่อกี้ Secret Technique นะครับจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนการ์ดของฮีโร่ตัวนี้บนมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการ์ดบนมือเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนั่นเองสำหรับ ulti นะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากทำ damage เป้าเดียวนะครับแล้วทำการเพิ่ม basic stat ก็คือ buff คล้ายๆกับอาร์เธอร์นั่นเองแหละมี buff เอช พี นะครับ Attack แล้วก็ Defense ที่ไม่ใช่ Relate Stat นะก็คือเพิ่มตรงๆสาม stat หลักนั่นเองนะฮะแน่นอนครับ skill เอลหนึ่ง <laughs> ตัวที่ผมอยากได้สุดนั้นไม่ได้ skill passive ของเขานะเป็นอะไรที่น่าสนใจและผมจะเอามาเล่นกันในวันนี้นะครับก็คือหากฮีโร่เพื่อนๆนะครับโดนตีเนี่ยตัวละครตัวนี้จะได้ stat ทั้งหมดนะครับสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดที่นี้หมายถึงว่า stat หลักและ stat รองทั้งหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงนะฮะ และนี่ก็คือตัวละครทีมที่ผมจะนำไปลง PVP สามัญนั่นเองนะครับ ตัวละครที่ใช้แน่นอนครับมิกาสะเนี่ยเอามาเพื่อเป็นตัวจุดเด่นในคลิปนี้เลยนะฮะ ไวฟูของผมนั่นเอง ส่วนที่เหลือเนี่ยผมเอามาเพื่อมา support ตัวมิกาสะโดยเฉพาะเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือโกเทอร์เนี่ยเอามาอัพขั้นเนาะ อาร์เธอร์ก็ใช้ passive นะครับ แล้วก็เฮาเซอร์ก็ใช้ passive ของมันเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับทีมนี้ คือถ้าพูดกันตามตรงนะ ถ้าผมเจอทีมเร่ง ulti หรือว่า
ทีมดัตมันฟ้า
ก็น่าจะสู้ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าทีมผมเองไม่มีตัวไหนเลยนะครับที่สามารถลดเกรด ulti เขาได้ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะฮะ นั่นไง <laughs> มาถึงก็เจอลิเลียเลยพวกคุณ โอเค อันนี้เนี่ยเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าเขามีลดเกรด ulti แต่ผมคิดว่าผมทำอะไรไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ตอนนี้เนี่ยเอ็กซ์คานอเขาก็ดูเหมือนจะไม่มีครูซันนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ไปเลยลูก buff ขั้นสาม ซิงยาวู้ก็ถือว่าเริ่มมาค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ใช้ท่าครูซันขั้นสองนะ คือเนื่องจากว่าเขาไม่มีโกเทอร์เนาะ โอกาสที่เขาจะใช้ครูซันขั้นสองเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ อ้าวแล้ว ผมเจอบอทบนนี่ <laughs> อ่า มันตีเพื่อนๆของผมนะครับ ผมก็จะได้ buff ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตัว passive ของเขานั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจริงๆผมควรเอาตัวที่มี skill heal มาหรือเปล่านะ <laughs> ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราห้ามเขา heal ไปก่อนนะครับ แล้วก็ อ่ะ มาดูกัน คือตอนแรกเนี่ยผมกะจะใช้ท่าของโกเทอร์นะ แต่ เดี๋ยวก่อน ดาวเดียว สองหมื่นหนึ่ง skill หมู่ก็ถือว่าไม่เบานะฮะ ไม่เบานะครับ โอเค เรามี buff ขั้นสามต่ออีกทีหนึ่งของอาร์เธอร์ <laughs> มีเยอะจัด เอ้า แล้วยังจะใช้ท่า อ่า โคโรนาต่อนะฮะ passive ผมเด้งกระจุยกระจายแล้ว มิกาสะผมจะกลายเป็น god ในไม่ช้า โอ้ย อย่าอย่าอย่าตีมิกาสะผมสิ โอเค ผมฆ่าเอ็กคานอเขียวเขาได้ไหมนะ ทุกคนว่าไง แต่อืมถ้าเขาได้เกรด ulti ก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ ผมยัด เมดิโอดัตเขาเลยดีปะไม่เอา เราเอาอันนี้แทน แล้วก็ปาดรวมครับ จะได้เก็บ ulti ของอันนี้ไปด้วยนะ สับไปเลย อือหือสามหมื่นหนึ่ง ตึบทราบเรียบร้อยฮะ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยถ้าสามหมื่นหนึ่งปล่อยไป turn หน้านะครับ ก็เรียกได้ว่าจะแรงกว่าเดิมอีกแต่ชิบหายแล้ว skill เขาผสม no ผมมั่นใจว่าเขา ulti ผมไม่ตายอ่ะ ต้องไม่ตายนะมิคาสะขอร้องแหละ โชว์ความถึกออกมาให้ดูหน่อย อ้าว จะฆ่าโกเทอร์ผมเหรอ นี่ผมมั่นใจว่ามิคาสะผมไม่ตาย เป็น waifu ผมนะคนมันต้องอดทน โอ้โห ไม่ถึงครึ่งหลอด <laughs> ได้ข่าวว่าเขียวชนะฟ้าไม่ใช่เหรอครับฮึ ยังไงนะยังไงฮึมยังไงฮึม ยังไงฮึม <laughs> ulti มิคาสะลงไปเลยลูก buff ขั้นสามต่อ มันต้องแรงแล้วนะเอาให้ตายเลยถึงแม้จะแพ้ธาตุเนี่ย <laughs> ตีเข้าไป เออ เฮ้ยไม่ได้แพ้ธาตุสีเดียวกันแต่โคตรแรงฮะ เก้าหมื่นสองพัน มาครับเดี๋ยว turn ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่า <laughs> มิคาสะของผมเนี่ย เลือดเท่าไหร่แล้วนะครับผมคิดว่า stack น่าจะครบแล้วสำหรับ passive ของเขา ดูดิเลือดไม่ลดแล้วเขากลายเป็นบอสไปแล้วฮะมิคาสะคนนี้อ่ะเราชิวๆมาดูกันครับ ตอนนี้ stack สิบนะฮะเลือดอยู่ที่มือ แสนแปดโจมตีหมื่นสามนะครับเรียกได้ว่าแรงสะใจพ่อสิ้นกับสะบุถุยเลยฮะ ulti ทิ้งไปเลยเนาะแล้วก็รวมการ์ดไปเลยครับ ให้เขาตีไม่ได้ใน turn หน้า โอเค แต่ stat แต่ stat นี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ stat เมื่อกี้ทุกคนอาจจะรู้สึกแบบเอ่อตัวเลขมันก็ดูเฉยๆเปล่าไม่ได้เห็นเยอะอะไรเลยนี่ พี วี พี สามัญนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อน มันเยอะมากเลยนะโอ้โห เลือดแสนแปดนะครับเรียกได้ว่าเทียบเทียมกับเอ็กคานอแดงกันได้เลยอะ <laughs> เออแล้วผมได้ ulti มาด้วยนะครับ buff เต็มไม้เต็มมือมากๆเนี่ยแล้วดูดิพอ buff ทุกอย่างผมครบ ทุกอย่างเต็มปัก ไม่มีการ์ดมิคาสะ แหม่อ่ะอย่างที่ผมบอกคือมันบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดทุก stat เนาะเนี่ย stat รองก็จะบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ <laughs> เรียกได้ว่าโหดกันเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โอเคเราฟาดทิ้งไปก็น่าจะตายเนาะฟาดไปสองทีก็ได้แล้ว ulti คิงก็น่าจะจบแล้วฮะ ไปเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า ทุกคนคิดว่าไงครับทีมแรกที่ผมสู้นี่เป็น bot ไหม <laughs> คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็น bot หรือเปล่านะครับสติกเกอร์ก็ไม่ได้กดอะไรก็ไม่ได้ทำนะแต่ ดูรวมๆมันดูเหมือน bot มากเลยโอเคเราเจอทีม เอ็กซ์คานอเขียวนะครับแล้วก็เป็นโกเทอร์และคิงฟ้าโอ้ยน่ากลัวด้วยทีมนี้สิ่งที่เราควรทำ สิ่งที่เราควรทำคืออะไร โอเคเราเคลียร์การ์ดก่อนแล้วกันรู้สึกจั่วการ์ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ทำให้คิงไม่สามารถ ฮิลได้ โอเคโอเคถ้าเขาไม่แช่โอเทอร์หรือว่าอาร์เธอร์ผมรอบนี้ก็สบายแล้วนะครับได้โปรด ได้โปรด จะกด ulti อะไรก็ได้แต่ได้โปรดอย่าแช่แข็ง <laughs> ผมขออะไรอยู่ โอ้โหแล้วผมไม่มีการโดนคัน ulti เขาด้วยงามไส้แล้วคุณเอ้ย ต้องลุ้นกันครับว่า ulti โกเทอร์เขาจะแรงแค่ไหนนะ โอเคทำให้เขาติดเลือดไหลไป คือขั้น ulti ผมลดมันไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าโกเทอร์ ulti อย่าแรงพอเพราะเมื่อกี้อย่างน้อยผมเนี่ยกด skill ให้โกเทอร์เขา ulti ไม่แรงแล้วนะครับคือมันจะบอก ulti เขาไม่แรงก็ไม่ถูกต้องทีเดียวเนาะทำให้ passive เขาไม่เด้งเออ เบาๆหน่อยลูก โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ถือว่ายังได้อยู่ครับแหมเลือดไหลไม่แก้ระวังจุกนะครับ <laughs> แล้วเราก็ห้ามเขาฮิวนะครับ เพราะถ้าเราทำให้เขาห้ามฮิวได้ เลือดมันก็จะไหลต่อไปยังไงล่ะฮะ Let's go อืม ใครให้ฮิวครับ <laughs> โอเค เอ็กซ์คานอเขาก็คงจะล้าง buff นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูล้าง buff ใคร โอ้ ล้าง buff โกเทอร์นะครับ โอเค โอเค อ้าว แล้วทำไม หันมาตีมิกาสา โอ้โห ทำไมไม่แช่แข็ง <laughs> ผมงงที่ ผมงงเขาจังเลยอ่ะ โอเค ผมว่าผมฟาดรวมก็น่าจะตายเนาะ แล้วก็โกเทอร์ผมคงไม่น่าอยู่รอดละมั้ง เพราะนั้นก็อัพเลยครับ แล้วก็เอาไปหวดใครก็ได้อะ ให้มันเป็นสุ่ม เพราะว่าตีบูก็น่าจะตายเนาะ อืม คราวนี้เราก็หวังว่าอาเธอร์เรา <laughs> อาเธอร์เราคงไม่ไปตีเอ็กคานอร์ โอเค ทีนี้เนี่ยเขาก็ต้องเลือกเลยครับว่าจะ ulti ใคร เพราะว่าตีธรรมดาเนี่ยโกเทอร์ผมไม่น่าตาย <laughs> มีไฟบนหัวหนึ่งลูกก็จริงแต่ต้องเสียการ์ดสองใบแน่ๆนะฮะ ผมมั่นใจในเลือดตัวผมนะ แต่มิกาสะน่ะ <laughs> เลือดเด้งจะเต็มแล้วนะ โอ้ ไม่กด ulti ก่อน Perfect Cube ด้วยนะครับ มาเลยครับ ป๋า ulti ลงมา โอ้ แรงได้แค่นี้เหรอครับปะโถเอ้ย แรงได้แค่นี้เนี่ยไม่ต้องชื่อป๋าละมั้ง มาเราเตรียมสวนกลับนะครับ เรา ulti ไป เราฟาดไป มันก็น่าจะตายแล้วนะผมว่า วิวิ ซ้ำ <laughs> ป๋าตัวปลอมอ่ะฆ่าใครไม่ตายเป็นไปได้ยังไง ซึม นะเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว โอ้โห การ์ดในมือผมนี่มันอะไรเนี่ย เอาอัพขั้นการ์ดมาทำไมตั้งเยอะแยะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณจะทำอะไรก็ทำเลย ผมจำได้ว่า ulti อ่าโกเทอร์เขาไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมหวังว่า มิกาสะผมจะทำให้ผมรอด คือมันไม่ตาย turn นี้ก็ต้อง turn หน้าแล้วจังหวะเนี้ย ไปเลยลูกแม่ เฮ้ย ลูกพ่อสิ อืมโคตรแรง <laughs> โอ้ แล้วทิ้งมิกาสะไว้ late game อย่างนี้ไม่ดีเลยนะ
ああ。
และ passive มาเรื่อยๆครับ บอกเลยว่าตอนนี้น่าจะขึ้นมาตันแล้วนะ ผมว่าน่าจะครบสิบแล้วนะฮะ ครบสิบเรียบร้อยเลือดโคตรเยอะ <laughs> จริงๆเนี่ยตอนนี้เหลือเลือดแค่เท่าไหร่แสนห้าหรือเปล่า ไม่ดิตอนเลือดเต็มแสนห้านะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็เหมือนเดิมเนี่ย เรามาทรมานเขากันไหมโอเค ผมอยากผมอยากใช้ skill ของมิกาสะมากกว่านี้นิดนึงนะ เพราะไหนๆเราก็มา late game แล้ว เท่านี้เขาก็จะทำได้แค่ perfect cube อย่างเดียวนะครับ
パーフェクトキューブ。
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา ulti ลงนะครับ แล้วก็ผมกะจะให้มิกาสะเนี่ย ulti ตายให้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะ หวังว่า skill อาร์เธอร์เรา เอ้ย โกเทอร์ ulti ผมจะไม่แรงเกินไปนะฮะอดทนหน่อยเมอร์ลิน
霊装シャスティフォル第一形態。
<laughs> อดทนไม่ไหวแล้ว มิกาสะเก่งเกินไป <laughs> มาตาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตาที่สามนะครับ รอบนี้ผมเปลี่ยนตัว sup นิดหน่อยนะ เนื่องจากว่าผมคิดว่าผมจะเจอดัตมานฟ้านะครับ แต่ <laughs> ไม่เจอเฉย <laughs> โอ้โห แล้วพลังแสนสองผมเอาคิงแดงมาแทนนะครับ เพราะว่าผมอ่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมเจอคนเล่นดัตมานฟ้าค่อนข้างเยอะนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคิงแดงก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่มาอย่างนี้นี่ผมไม่น่ารอดนะครับ โอ้โห และ Attack Seal เออ ชื่นใจเหลือเกิน โอเค อืม ผมควรทำไหมอ่ะ คือเขามีแช่แข็งแน่ๆอยู่แล้วถูกไหม ไม่เป็นไรครับ เรา slow เขาได้นิดหน่อยก็โอเค Attack Seal ขั้นสามโอเค เขาตีไม่ได้แต่เขาอัพขั้นได้ปะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะอัพขั้นหรือเปล่า โอ้โห ผสมการและตีเองด้วยนักเลงพอ โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นเกต ulti ของมิกาสะต่อนะครับ ก็หวังว่า
霊装シャスティフォル第八形態パレンガーデン。
ฮะ อ๋อ เก็บเกรด ulti ให้เต็มว่างั้นเถอะ
フォシライゼーション。
โอเค โอเค I see your point brother อ่ะ เราเก็บเกรด ulti ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมไม่คิดว่าผมจะรอดนะ เพราะว่าคิงฟ้าเขาเนี่ย น่าจะ ulti เต็มหรือเปล่า
前進する。
เขาเล่นมาขนาดนี้ก็น่าจะมี ulti เต็มกันบ้างนะครับ คือ ulti แค่ขั้นสี่ผมว่าทีมผมก็ไม่น่ารอดแล้วนะ เนื่องจากว่าตัวผมเป็นสีแดงด้วยนะครับ อ่า มาลุ้นกันแล้วกันนะ <laughs> อื้อหือกลัวไม่ตายจัดจัด ulti ทีเดียวก็ตายแล้วลูกเอ้ย โหแล้วใส่ เดียนเน่ fighter มาด้วย เออ ไม่ตายเหรอ ย้ำมะเนี่ย ไม่ย้ำเนาะ โอ้โห แล้วไม่ย้ำครับ โอ้โห เฮ้อ Let's go Let's go คือผมว่า อย่างนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่ดีกว่าครับ เราเล็งคิงเขาไปก่อนเลย ผมหมั่นไส้คิงเขามาก buff เรียบร้อย โกเทอร์ ซึม โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยเรา โกเทอร์นายจะเป็นคนต่อไปจะได้ ulti ตัน เราบอกนายไว้เลย ไปเลยลูกพ่อ ซ้ำโอ้โหมิคาสะ น่ารักจริงๆ เท่านี้ตัวมิคาสะของเราก็น่าจะถึกขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ โอ้โห แล้วถ้าฆ่าไม่ตายผมบอกเลยว่ามีขั้นสามแน่ๆ แต่ถึงจะฆ่าโกเทอร์รอบนี้ก็มี buff ขั้นสองอยู่ดีเนาะ อ้าว และเลือกที่จะไม่ฆ่า เลือกที่จะไม่ฆ่า โอเคเลย อย่างน้อยเราก็ถึกขึ้นอีกนิดนึงเนาะ อืม อาเธอร์ผมต้องไม่ตายอ่ะ <laughs> โกเทอร์ตายช่างมันนะรอบนี้ ตายตัวเดียวพอนะลูกนะ โอ้โห แหก แหกคู่อย่างนี้ โอ้โห อย่าแรงนะลูก โอ้โห แล้วผมปล่อยมันมี passive กี่อันวะเนี่ย โอเค อันนี้ก็น่าจะลำบากที่ผมแล้วนะครับ ลำบากที่ผมไม่ลำบากที่ใคร แต่เขาไม่มี สิ่งที่เรียกว่าโอเคผมควรจะต้องเล่น ulti เนาะ แต่เล่น ulti ไปก็เท่านั้นน่ะ มันมีเมอร์ลินเขียวอะอะ
ファイトファイヤーウィズファイヤー。はあ
ต้องตายนะป๋า
はあ。
โอ้ย เลือดแตกตายอะรอบเนี้ยบอกเลยถ้าไม่ใช้ skill ก็เสียดายเปล่าอะป๋า จริงๆ เออ เออ จะใช้หรือเปล่า การ์ดเอ็กซ์คโนอะไม่ใช้นะครับ รู้สึกจะรักโกเทอร์มากๆเลย มีผสมการ์ดนิดหน่อย มีผสมการ์ดนิดหน่อยผมเห็นนะ
これは警告だ。
เฮ้ย ไม่ใช่การ์ดเอ็กคโนจริงอะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเอ็กคโน อย่าลืมสิ มีเลือดไหล โอเค เราต้องพยายามสร้างสีสันนะครับ เราต้องให้ได้ ulti ไปพร้อมๆกัน ทิ้งระเบิดไว้ในตัวคุณ แล้วก็ secret technique ซึมซึม อุ้ยเกือบตาย แต่โกเทอร์ไม่น่ารอดนะให้ผมเดา อุ้ยรอดว่ะ เธอหน้าเธอหน้าแล้วกันนะ อุ้ย
パーフェクトキューブ。はっ。
Perfect Kill ขั้นสอง อืม เราก็คงต้องยอมโดน ulti เขานะครับ ทำอะไรไม่ได้จริงๆ แต่ผมว่าอาเธอร์ต้องตายอ่ะ
やあ、
อาเธอร์ต้องตายนะ อาเธอร์ขอร้อง
これで終わりだなんて言わないよね。
โอ้โหไม่ตาย turn นี้ด้วย เออ เขียวตีแดงไม่น่าแรงนะครับ แต่ที่แน่ๆผมมั่นใจตานี้เนี่ย มิคาสะแบกแน่นอน
ここからはそなたらが私のも
passive เต็มสิบ passive เต็มสิบบอกเลยว่าแรงจัดๆลดเกรด ulti ไปเลยจ้า อ่ะ ทีนี้เนี่ยมิคาสะของเรานะฮะ บอกได้เลยว่าต้อง comeback <laughs> เรียบร้อยครับผม
もう休んでいいんだ。
แล้วก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิป PVP ของมิคาสะไวฟุของผมนั่นเองนะครับ ทีมตัวละครที่จบลงสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้นะครับ เป็นมิคาสะโกเทอร์อาร์เธอร์แล้วก็คิงแดงนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าผมค่อนข้างกลัวตัวดัตมานฟ้านะครับ อย่างตาแรกที่เล่นไปเนี่ยใช่ตาแรกวะตาแรกแหละไม่ตาแรกก็ตาสองนะครับ มันแรงมากๆเลยนะที่ต้องโดนแบบ damage เต็มๆเนี่ยก็เลยต้องเอาคิงแดงมาเพื่อสกัดในส่วนนี้นิดหน่อยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเจอทีมอื่นคิงแดงก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้างอ่ะเพราะว่าลดค่าเจาะเกราะเขาก็ทำให้เราโดน damage น้อยลงนั่นเองนะครับ แต่หลักๆเลยคือมิคาสะนะฮะบอกได้เลยว่า late game นี่เป็น god ไปเลยนะครับ ไม่มีใครตีเข้าป่าก็ป่าเหอะ ulti ใส่ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย <laughs> มีหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะครับ ลองเอาไปใช้เล่นกันดูส่วนที่ผมเล่นไปตะกี้ก็ PVP สามัญนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูกันดีที่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปนะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ